สวัสดีครับ รายการผมพูดได้สองภาษาวันนี้จะมาให้เพื่อนภาคกลางอ่านกำเมือง คำแรกอ่านว่าอะไร
อีห้าวอกอะไร
เอาไหม
อีห้าวอก
อีห้าววอก
คำที่สอง
มันนอแน่ มันนอแน่
มะนอแหนเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า มะนอแน่เอ้ยมะนอแหนเอ้ย มะนอ มะนอแหน ใช่ป่าวะ
คำที่สองอ่านว่าเหมือนนอนแน่
มะนอแน่ มะนอแหนมะนอแน่มะนอแหน
คำที่สาม
บาห้าปันตาย
อะไรนะ
บาห้าปันตาย
ได้อยู่ได้อยู่นะ
บ่าห่าปันตาย ไม่ถูกเหรอ
ไม่
บ่าห่าปันตาย
บาห้าปันตาย
บ่าห่าปันตาย